เอาเลยครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับกลับมาเจอกันอยู่ในรายการสอนทำโลโก้กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนาะรูปแบบที่เราจะทำก็ตามตัวอย่างที่ขึ้นอยู่นะตอนนี้เลย ตามนี้นะครับเป็นรูปแบบที่ทำได้ ยากไหมไม่ยากนะครับง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายเกินไปใช่ไหมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะใจเย็นๆแล้วก็ฝึกทำตามทีละขั้นตอนนะครับ เอาละวันนี้ก่อนจะไปรับชมฝากด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยกดซับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่หรือว่าข่าวสารอะไรก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะครับเปิดแอป PixelLab ของเราขึ้นมาเช่นเคยจากนั้นก็ทำการกดเครื่องหมายบวกที่มุมซ้ายมือด้านบนแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะสร้างแผ่นวงกลมขึ้นมา เปลี่ยนรูปร่างมันนะครับอันนี้คือพวกเราน่าจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าพาทำหลายรอบแล้วต่อมานะครับให้เราขยายวงกลมขึ้นมานิดนึงนะครับเอาพอประมาณน่ะให้มันดูแบบว่าง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดถูกนะแล้วก็ใช้เมนู Position ปรับกึ่งกลางเอาไว้นะครับ Copy วงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งวงแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีมันได้เลยครับให้เป็นสีดำนะครับมันจะได้ดูแบบไม่แสบตาจากนั้นให้เราลดขนาดของวงกลมที่เป็นสีดำนั่นแหละลดลงมาครับ เอาตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะฮะส่วนที่เราจะใช้ก็คือส่วนที่เป็นสีขาวด้านนอกนั่นเองนะครับก็กะเอาครับอันนี้ให้มันใหญ่นิดนึงก็แล้วกันเนาะประมาณนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายถูกแล้วก็ปรับกึ่งกลางให้มันทับกันนะครับ วงกลมทั้งสองวงก็จะทับกันเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นให้เราล็อกมันไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาครับเราก็เอาจุดนะฮะจุดวงกลมที่เราดาวน์โหลดมานะครับถ้าใครไม่มีก็ดาวน์โหลดเอาที่ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมอัปโหลดแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ วงนี้นะครับนี่วงนี้เลย จากนั้นให้เราย่อขนาดลงมานะครับให้มันอยู่ในสีขาวนะมันจะได้สวยนะครับ ก็ปรับกึ่งกลางไว้ด้วยแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้จากนั้นนะครับให้เราทำการรวม layer ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันได้เลยนะครับ ทั้ง 3 อันนี้แหละ เรียบร้อยฮะจากนั้นให้เราใช้ Erase Color ครับหรือว่ากรอบรูปคนที่เราคุ้นเคยทำการตัดสีดำทิ้งไปนะครับอะไรพวกนี้ก็อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนะครับพอได้เรียบร้อยแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราทำการเอาเทคเข้ามาอันนึงครับ แล้วก็ปิดตาก็ได้ฮะปิดตามันให้มันหายไปจากกรอบเนาะจากนั้นให้เรารวม layer มันเข้าด้วยกันครับกับวงกลมของเรานี่แหละ เรียบร้อยครับผมตัววงกลมของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยจากนั้นนะครับให้เราทำชื่อของเราได้เลยนะครับส่วนชื่อของคุณผู้ชมจะเป็นแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ สำหรับชื่อตัวย่อนะครับคุณผู้ชมจะใช้ 3 ตัวอักษร 4 ตัวอักษร 5 ตัวอักษรก็ได้นะครับแล้วแต่เลยโอเคครับพอเราพิมพ์ชื่อตัวย่อของเราเข้ามาได้เรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนมาหาเมนูคำว่าฟอนต์นะครับ กดเข้าไปจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกฟอนต์ที่เราจะใช้งานได้เลยอันที่จริงนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจของคุณผู้ชมเองได้เลยนะอยากจะใช้แบบไหนชอบแบบไหนก็เอามาทำได้เลยนะครับสำหรับตัวอย่างวันนี้ผมจะเอาฟอนต์นี้นะครับ ตัวฟอนต์ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็ห่างกันนิดนึงผมจะใช้เมนูในการย่นขนาดมันเข้ามานะครับโดยการใช้เมนูตรงนี้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็กดด้านลบนะครับให้มันขยับเข้ามาชิดกันนิดนึงนะครับเพื่อให้มันไม่ห่างกันจนเกินไป เราก็ชิดมาพอประมาณนึงนะครับดูว่ามันไม่ห่างกันจนเกินไปพอมันสวยแล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยครับเราจะหมุนให้มันเอียงนิดนึงก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยใครอยากจะให้มันหมุนมาประมาณไหนก็ได้หรือว่าไม่หมุนก็ได้ครับแล้วแต่คุณผู้ชมนั่นแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วแต่คนทำแล้วแต่คนนำไปใช้นะครับ พอได้แล้วแบบนี้ เราก็จัดตำแหน่งมันไว้ ตามที่เราคิดว่ามันอยู่ตรงนี้แหละมันจะสวยก็วางไว้เลยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อมาครับให้เรานะฮะ Copy มันขึ้นมาอีกหนึ่งอันครับสำหรับชื่ออันเมื่อกี้นะครับพอเราทำการ Copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เราไปติ๊กอันชื่อที่เราวางไว้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะจากนั้นก็เลื่อนมาหาคำว่า Color นะครับเปลี่ยนสีมันฮะให้เป็นสีดำนะครับ พอได้แล้วจากนั้นล็อกมันไว้ก่อนก็ได้นะครับทีนี้ก็เอาชื่อสีขาวที่เรา Copy มานั่นแหละครับเอาไปวาง นะวางทับกันให้มันพอดีครับ นี่ ใช้ Position ก็ได้นะครับนะถ้ามันจับยากวางยากนะจากนั้นเราก็เพิ่ม stroke ให้กับ layer ที่เป็นชื่อนะครับที่เป็นตัวอักษรสีดำที่อยู่ด้านล่างนั่นแหละนะครับทีนี้เราก็จัดตำแหน่งได้เลยฮะให้มันอยู่ ตามจุดที่เราคิดว่าเราจะตัดประมาณไหนมันจะสวยนะครับสำหรับส่วนสีดำคือส่วนที่เราจะต้องตัดทิ้งนะครับคุณผู้ชมก็ดูกันดีๆแล้วกันนะครับว่าให้มันอยู่ประมาณไหนมันถึงจะสวยเนาะพอได้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เราทำการรวม layer 2อันที่อยู่ด้านล่างนะครับก็คือวงกลมกับตัวหนังสือที่เป็นสีดำนั่นแหละนะครับเข้าด้วยกันไปเลยนะครับ รวมไปเลยฮะ เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับเราก็ใช้ Erase Color นะครับกรอบรูปคนของเรานั่นแหละฮะ ตัดตัวหนังสือสีดำตรงนี้ทิ้งออกไปครับผม จากนั้นนะครับให้เราเอาชื่อเต็มเข้ามาได้เลยครับจะเป็นชื่อแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ นี่ผมก็เอาชื่อเต็มแล้วก็เลือกฟอนต์อะไรมาใส่ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชมก็เลือกฟอนต์ที่ตัวเองต้องการแล้วก็เอามาใส่ไว้ด้านล่างประมาณนี้ก็ได้นะครับถ้ามีนะ หรือว่าจะใส่ด้านบนอีกก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยเพราะมันมีช่องว่างอยู่นะครับจากนั้นให้เราทำการทำสีได้เลยนะครับก่อนจะทำสีคุณผู้ชมอาจจะเอาแผ่นสีดำเข้ามาไว้ ด้านในก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับจะเอาแผ่นสีดำแบบไหนก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าต้องเอาแผ่นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมีแผ่นสีดำหรือว่าจะเอาวงกลมสีดำเข้ามาใส่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องการให้มันดำๆอยู่แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เอามาใส่ตรงวงกลมนะครับ ใส่พอดีเลยก็ได้ครับ ให้มันพอดีเลยนะมันจะสวยนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการทำสีคุณผู้ชมจะเลือกทำส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมจะทำให้กับ วงกลมก่อนเลย วงกลมตรงนี้ผมจะทำให้เป็นสีเงินแล้วกัน นะครับสีเงินสีเงินหาแผ่นสีเงินแป๊บหนึ่ง ผมใช้ texture นะครับในการทำมันจะได้ดูสวยเนาะ แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องใส่ Inner Shadow ก็ได้นะครับพอได้แล้วก็ทำส่วนอื่นครับให้กับชื่อตัวย่อตัวใหญ่ๆของเราตรงนี้ ซึ่งสีที่ผมจะใช้ก็เป็นสีแดงแล้วกันครับวันนี้เนาะ สีแดง สีแดงสีแดงอันนี้เลย นี่ ต่อมาก็เป็นชื่อเต็มชื่อเต็มนะครับผมก็จะทำให้เป็นสีเงินละกันนะฮะมันจะได้เข้ากับ ขอบด้านนอก ก็เป็นสีเงินก็เอาใช้แผ่นเดียวกันนะครับอย่าใช้แผ่นอื่นนะมันจะได้ดูลงตัวกันครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าสีแดงมันยังดูน้อยเกินไปใช่ไหมไม่เป็นไรครับผมให้เรารวม layer ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันไว้ก่อนได้เลยครับพอเรารวมเสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่คำว่า Copy ครับ Copy มันขึ้นมาอีกหนึ่งอันแบบนี้เลยจากนั้นก็เลื่อนมาหา Texture อีกครั้งหนึ่งครับ โดยการเลือก Texture แผ่นสีแดงนะครับแผ่นเดิมได้แล้วนะครับแบบนี้จากนั้นก็ให้เรายืดมันออกมานิดนึงครับ ประมาณนึงนะฮะนิดนึงก่อนจากนั้นก็ใช้ Position ปรับกึ่งกลางครับ กึ่งกลางเลยนะ ทีนี้นะครับให้เราเลื่อน layer นะครับมันเอาไว้ด้านล่างนะฮะแบบนี้ นั่นเห็นไหมครับมันยังไม่ตรงใช่ไหมไม่เป็นไรฮะ เราก็ใช้เมนูปรับกึ่งกลางให้กับตัวโลโก้หลักของเรานะครับให้มันขยับมาอยู่กึ่งกลางกันแบบนี้ครับ ทีนี้มันก็จะสังเกตได้ว่ามีขอบสีแดงอยู่ด้านนอกด้วยนะครับเป็นไง ทีนี้ก็จะดูมีมิติสีแดงเพิ่มขึ้นมาดูสวยขึ้นนะครับ จะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมจากนั้นก็รวม layer ทั้ง2อันนี้เข้าด้วยกันได้เลยครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตว่าตัวโลโก้ของเรามันยังมีสีที่มันจืดชืดไม่สดใสใช่ไหมเราก็ใช้ Color Filter นะครับ เลื่อนมาหาเมนู Color Filter ครับตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็เพิ่มได้เลยครับ นะเพิ่มความสดใสนะ ปรับได้เลยครับลองปรับดูก่อนก็ได้ครับ ปรับดูไปชอบแบบไหนค่อยเอานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสังเกตได้ว่าหลังจากปรับแล้วตัวโลโก้ของเราก็จะมีความสว่างมีความสดใส มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นแบบนี้เลยก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแบบโลโก้ง่ายๆของเราอีกหนึ่งแบบในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถนำไปฝึกทำตามหรือว่าเอาไปต่อยอดเป็นผลงานของตัวเองในอนาคตต่อไปได้เลยนะครับ อย่ายึดติดว่าจะต้องทำตามผมทุกอย่างก็ได้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครที่เก่งๆแล้วก็ฝึกทำไปอีกแบบนึงดัดแปลงไปอีกแบบนึงก็ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย